ฉะนั้นการที่มันแยกแยะวิจัยว่าถ้าปล่อยให้นิวรณ์เกิดขึ้นเสียหายอย่างไรถ้าเจริญอบรมโพชฌงค์แล้วมีคุณอย่างไรมีอานิสงส์อย่างไรการพิจารณาการเทียบเคียงอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเนี่ยนะ นึกถึงคำสอนเหล่านี้บ่อยๆอันนี้แหละเป็นอาหารเพื่อความเกิดขึ้นแห่ง ธัมมวิจยสัมโพชฌงค์เป็นปัจจัยเพื่อให้ ธัมมวิจยสัมโพชฌงค์นั้นเจริญขึ้นไพบูลย์มากยิ่งขึ้น อีกนัยยะหนึ่งธรรมะเจ็ดประการย่อมเป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งธัมมวิจยสัมโพชฌงค์ก็หนึ่งนะการสอบถามปริปุจฉกตา สองก็การทำวัตถุให้สละสลวย สามการปรับอินทรีย์ให้สม่ำเสมอสี่การเว้นบุคคลผู้มีปัญญาทราม เออสำคัญนะ ถ้าอยากจะฉลาดก็เว้นคนโง่เหมือนกันนะ ก็ห้าการคบหาผู้มีปัญญาหกการพิจารณาความประพฤติด้วยญาณจริยาอันลึกซึ้ง เจ็ดการน้อมจิตไปในธัมมวิจยสัมโพชฌงค์นั้นน่ะ ปริปุจฉกตาเนี่ยนะการสอบถามก็เป็นการสอบถามเกี่ยวกับหลักธรรมที่นำไปปฏิบัติซะส่วนใหญ่ คือความเป็นผู้มากไปด้วยการสอบถามเกี่ยวกับอัฏฐะแห่งขันธ์ธาตุอายตนะ อินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคองค์ฌานสมถวิปัสสนาอย่างนี้เรียกว่าสอบถาม ทวนอีกครั้งหนึ่งว่าสอบถามในขันธ์ธาตุอายตนะก็คือการสอบถามในปริญญาธรรม สอบถามในธรรมที่ควร กำหนดรู้ ส่วนสอบถามในอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคองค์ฌานสมถวิปัสสนานี่เรียกว่าสอบถามในภาเวตปธรรมการกล่าวถึงภาเวตปธรรมเนี่ยนะ ภาเวตปธรรมเนี่ยเป็นปหายกธรรม ปหายกธรรม แปลว่าธรรมที่เป็นตัวละ ปริญญายะกับปริญญามต่างกันยังไง อันแรก เป็นชื่อของ ปัญญา อันที่สองเป็นชื่อของขันธ์ ธาตุอายตนะ นะ เนี่ยแปลว่าควรเอยะตัวเนี้ยแปลว่าควรสิ่งที่ควรไป ฉะนั้น คำว่าปริญญาก็คือการเช่นการทำปริญญาก็คือการเจริญปัญญา เจริญปัญญาไปรู้อะไรก็ไปรู้ขันธ์ธาตุอายตนะ นี่เมื่อรู้ธาตุอายตนะเนี่ยนะจุดประสงค์เพื่ออะไรก็เพื่อให้ปัญญาเนี่ยเจริญขึ้น ปัญญาที่เกิดบ่อยๆก็เรียกว่าเป็น อินทรีย์ เป็น พละเป็น โพชฌงค์เป็นมรรค ฐานที่ตั้งของอินทรีย์พละโพชฌงค์ทั่วไปก็คือ ฌานถ้าเจริญฌานก็เป็นบาทของ สมถะกับ วิปัสสนาเนี่ยนะ การกล่าวถึงกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคฌานวิปัสสนาเนี่ย เป็นการกล่าวถึงปหายกะธรรม ธรรมะเป็นตัวละนะแปลว่าตัวละนะ ส่วนสิ่งที่ถูกละเรียกว่า ปหาตัพพธรรม นะสิ่งที่ควรละสิ่งที่ต้องถูกละ ปหายกะธรรมเนี่ยหมายถึงตัวที่เข้าไปละ ปหาตัพพธรรมนี่เรียกว่าสิ่งที่ถูกละ นั้นปหายกะธรรมเนี่ยเป็นกุศล ปหาตัพพธรรมนั้นเป็น อกุศลปหายกธรรมนี่เป็นมรรค ปหาตัพพธรรมนั้นเป็น สมุทัย เมื่อใดที่กล่าวตัวละ คือปัญญาเนี่ยนะ เมื่อกล่าวถึงกุศล ก็เท่ากล่าวว่าตอนนั้นละอกุศล ถ้ากล่าวว่าเป็นมรรคขณะนั้นละสมุทัย ถ้ากล่าวถึงตัวที่ที่เข้าไปละก็แสดงว่ามีสิ่งที่ถูกละ เหมือนว่าถ้ากล่าวถึงความสว่างก็แสดงว่าความมืดหายไปเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเพราะถ้ากล่าวถึงตัวละนะสิ่งที่ถูกละก็เท่ากับ กล่าวแล้วเพราะธรรมดำกับธรรมขาว ไม่คละกัน อย่างเช่นถ้ากล่าวคำว่า อินทรีย์กับพละเนี่ยนะ อินทรีย์กับพละเป็นชื่อของอะไรสัทธินทรีย์ศรัทธาพละ วิริยินทรีย์วิริยะพละสตินทรีย์สติพละ สมาธินทรีย์สมาธิพละปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ถ้ากล่าวศรัทธาก็เท่ากับว่า สิ่งที่ถูกละคือ ความไม่มีศรัทธา ถ้ามีศรัทธานะ ความไม่มีศรัทธาก็ถูกละไป ถ้ากล่าววิริยะคือวิริยินทรีย์วิริยะพละก็เท่ากับละความ เกียจคร้าน ถ้ากล่าวสติก็เท่ากับละความ หลงลืม ถ้ากล่าวสมาธิก็เท่ากับละความฟุ้งซ่าน ถ้ากล่าวปัญญาก็เท่ากับละ อวิชชา เมื่อใดถ้ากล่าวอย่างนี้นะสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ชื่อว่ากล่าวแล้ว เมื่อกล่าวตัวละ สิ่งที่ถูกละ ก็ชื่อว่ากล่าวแล้วเมื่อกล่าวว่าละความไม่มีศรัทธาละความเกียจคร้านละความหลงลืมละความฟุ้งซ่านละอวิชชาก็แสดงว่ากล่าวตัว ตัวกุศลเหล่านั้นอยู่แล้ว เหมือนอย่างว่าที่ใดที่กล่าวว่าละสุภวิปลาสอย่างเงี้ยนะ ละสุภวิปลาสแสดงว่าตรงนั้นกำลังกล่าว กายานุปัสสนาอยู่ ถ้าที่ใดกล่าวว่าละนิจจวิปลาสแสดงว่าที่นั่นละกล่าว จิตตานุปัสสนาอยู่ ถ้ากล่าวว่าละสุขวิปลาสที่นั้นก็แสดงว่ากล่าว เวทนานุปัสสนาอยู่ถ้ากล่าวว่าละอัตตวิปลาสก็แสดงว่าเป็น ธรรมานุปัสสนาเนี่ยนะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวที่เข้าไปละกับสิ่งที่ ที่ถูกละเนี่ยนะ งั้นเมื่อเขากำหนดรู้สิ่งที่ควรกำหนดรู้ อย่างนี้ด้วยปัญญาด้วยอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคด้วยฌานสมถวิปัสสนาเจริญศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นการเจริญมรรคเจริญกุศล เจริญสติปัฏฐาน พิจารณาขันธ์ธาตุอายตนะ อย่างนี้เท่ากับว่ากล่าวถึงสิ่งที่ถูกละไอ้พวกนี้มันเป็นวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบแห่งกุศลก็ได้เป็นวัตถุดิบแห่ง อกุศลก็ได้ ไอ้ตัวขันธ์ธาตุอายตนะเนี่ยนะ ขันธ์ธาตุอายตนะจึงมาแบ่งประเภทอีกครั้งว่าเป็นกุศลเป็นอกุศลหรือเป็น อัพยากตะเนี่ยนะแต่ถ้าอันนี้มันเป็นที่ตั้งแห่ง ถ้าผู้ใดเจริญปัญญามาพิจารณารอบรู้ในขันธ์ธาตุอายตนะพวกนี้เป็นการเจริญอินทรีย์พละโพชฌงค์ แต่ถ้าไม่รอบรู้เข้าเขาทั้งหมดเลย ความประกาศถึงความไม่มีศรัทธาความเกียจคร้านความหลงลืมความฟุ้งซ่านอวิชชาสร้างภพสร้างชาติเจริญอกุศล นะถูกนิวรณ์กลุ่มรุมวิปลาสครอบงำเนี่ยนะทำความชั่วด้วยกายวาจาใจอะไรก็ไปเถอะนะนะสายบาปทุกชนิดจะเข้ามาหมดเลย เพราะว่าสองสิ่งเนี่ยนะ มันเข้ากันไม่ได้ นะความดีกับความชั่วไม่คละกันแต่สลับกันได้ เหมือนกับว่าคนเดียวกันนะทั้งหัวเราะรังร้องไห้พร้อมกันไม่ได้ แต่ว่าหัวเราะเสร็จร้องไห้ได้หรือร้องไห้เสร็จก็หัวเราะได้อย่างนั้นนะลักษณะนี้แหละ
มันมันยัง <coughs> เข้าหลักเนติปกรณ์
เหมือนนะ
อันนี้เข้าหลักเนติปกรณ์
คือหลักธรรมะจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ด้วยนะเนติปกรณ์นั้นเป็นวิชาที่เรียกว่าเอาหลักธรรมะมาจัดระบบ มาจัดกลุ่มให้ดูว่าเออระบบธรรมะเขาเป็นอย่างนี้นะเป็นไปตามแนวนี้
รู้อย่างนี้ไปรู้อย่างนั้นถ้ารู้อย่างนั้นแสดงว่ารู้อย่างนั้นแล้ว
คือหลักอันนี้ถือว่าโดยคนมีปัญญาสมัยก่อนเขาเข้าใจอย่างนั้นอยู่แล้วนะ แต่ว่าคนสมัยนี้ต้องเอาไอ้สิ่งเนี้ยมาเป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งเนี่ยนะ
วิชาเปิดตำรา
วิชาอ่านหนังสือ คือสมัยก่อนก็อ่านรู้เรื่องอยู่แล้วเขาไม่ได้เป็นปัญหา ว่าเขาฟังแล้วเขารู้ยังไงแต่ตอนหลังของเราเรียนหมดเลย คำนวณว่าถ้าทางโลกนะคนอื่นเขาก็แปรงฟันอยู่แล้วแต่เราต้องมาเรียนวิธีแปรงฟันอ่ะนึงอ่ะนะก็ว่าไปเนี่ยนะ เขาก็ปกติอยู่แล้วไงนะแต่ว่าต้องเรียนนะคิดดู อินทรีย์โดยเฉพาะปัญญาอินทรีย์เราอ่อนขนาดนั้นเนี่ยนะ การสอบถามเนี่ยถือว่าเป็นอาหารของปัญญา ทวนอีกครั้งหนึ่งว่า โยนิโสมนสิการเนี่ยนะถือว่าเป็นอาหารอย่างดีของ ของปัญญาใช่ไหม ถามว่าโยนิโสมนสิการในอะไรโยนิโสมนสิการไปในฝั่งนี้เป็นกุศล คือมันแยกกุศลและอกุศลเนี่ยบ่อยๆแยกธรรมะที่มีโทษกับ ไม่มีโทษธรรมะฝั่งนี้ไม่มีโทษใช่ไหม สติปัฏฐานเป็นต้นไม่มีโทษ อกุศลทั้งหลาย มีโทษ กุศลทั้งหลายเป็นธรรมขาวฝั่งนี้เป็นธรรมดำการที่หมั่นมาแยกมาพิจารณานึกถึงสิ่งนี้บ่อยๆอันนี้ถือว่าเป็น อาหารของธัมมวิจยะสัมโพชฌงค์ แต่จริงๆนะวัตถุดิบที่ตั้งอยู่ตรงนี้ เมื่อเกี่ยวข้องกับขันธ์เป็นกุศลได้ยังไงเป็นอกุศลได้ยังไง เมื่อเกี่ยวข้องกับธาตุเป็นกุศลได้ยังไงเป็นอกุศลได้อย่างไรการหมั่นคิดอย่างนี้บ่อยๆใคร่ครวญอย่างนี้บ่อยๆอันนี้เป็นการเจริญอาหารหรือหรือเป็นอาหารเพื่อความเกิดขึ้นแห่ง ธัมมวิจยะสัมโพชฌงค์นั่นนะ เช่นขันธ์เนี่ยนะเจริญอินทรีย์ได้อย่างไรเจริญพละได้อย่างไรเจริญโพชฌงค์ได้อย่างไรเจริญมรรคได้อย่างไรทำญาตะปริญญาตีรณะปริญญาปหานะปริญญาได้อย่างไร นะจะละบาปละอกุศลได้อย่างไรทบทวนอย่างนี้บ่อยๆมากๆเลยนะอันนี้ชื่อว่าเป็นอาหารของ ธัมมวิจยะสัมโพชฌงค์
ผมอยากเรียนถามอาจารย์นะคือในเจ็ดข้อนี่นะฮะ อ่านี่ เหมือนกับว่าการอธิบายปัจจัยของการเกิดของปัญญาถูกไหมครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยทั่วไปเนี่ยได้กล่าวถึงว่าการเกิดนั้นเนี่ยเกิดจาก โยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นหลักสำคัญมากเลยแต่ว่าในนี้ไม่มีโยนิโสเลยเว้นแต่ข้อ
คือ ข้อแรกกล่าวตรงๆเลยว่าโยนิโสมนสิการคือโยนิโสมนสิการนะมันเป็นสิ่งที่ใกล้ที่สุดต่อปัญญา แต่ทีนี้ถ้าถอยไกลมาอีกล่ะ ก่อนที่จะมาโยนิโสได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งถามเป็น
สอบถาม
สอบถามสองถ้าถามมาดีแล้วเนี่ยนะก็วัตถุภายในภายนอกดีไหม เช่นสุขภาพร่างกายเครื่องใช้ไม้สอยเป็นต้นเนี่ยนะ แล้วอินทรีย์เสมอกันไหมที่จะไปโยนิโสมนสิการดังกล่าวไปเนี่ยนะเพราะอย่างว่า ข้างบนเนี่ยนะข้างบนตัวหนาๆดำๆข้างบนนั่นนะเป็นพุทธพจน์ พุทธพจน์อันนั้นเนี่ยบอกว่าโยนิโสมนสิการนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นี้อรรถกถายกข้างล่างมาให้เห็นกว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะคือกล่าวถึงปัจจัยของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ทั้งโดยใกล้และโดย ไกลอะนะติดเลยอะนะเหตุใกล้จริงๆของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็คือ โยนิโสมนสิการเหตุใกล้จริงๆเลยนะ
อ๋อนี่หมายความว่ากล่าวถึงเหตุไกลออกมาใช่ไหมฮะ
อันนี้นี่ก็ถือว่าถ้าไม่ได้ใกล้ก็ไปดูไกลไปอีกนะ มันเหมือนกับถ้าเป็นน้ำอะนะถ้าทำไงจะให้ไหลก็เปิดก๊อกซะ ข้างบนแห้งหรือเปล่านะก็ขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
สรุปแล้วว่าปัจจัยของปัญญาหรือปัจจัยของสัมมาทิฏฐิหรือปัจจัยของธัมมวิจยะนั้นเนี่ย ก็มาจากปัจจัยภายในภายนอกสรุปแล้วก็คือภายในภายนอกนั่นเอง
ถ้าย่อก็เหลือแบบนั้นนะก็แล้วแต่เราจะนิยมย่อแต่ถ้ากล่าวแบบปัฏฐานเนี่ยนะ
ถ้าการสอบถามอย่างนี้ก็เป็นภายนอกใช่ไหมฮะเป็นปรโตโคสะ
อาศัยภายนอก
ทำวัตถุอสะสลวยนี่ก็เป็นก็จัดอยู่ในภายนอก
ถ้ามองแบบอุปนิสัยปัจจัยนี่จะเห็นชัดนะ อย่างโยนิโสมนสิการก็คือกลุ่มอนันตรูปนิสยปัจจัย ก็อุปนิสัยปัจจัยแต่ประเภทอนันตรูปนิสยปัจจัยเพราะโยนิโสมนสิการได้แก่อวัชนะ แต่ทีนี้สำคัญที่สุดก็คืออุปนิสยปัจจัยเช่นเราไปคบใครนะประเภทปกตูปานิสยปัจจัยนะ ปกตูที่สำคัญหนึ่งสอบถามสอง สุขภาพร่างกายภายในภายนอก แล้วก็การหลีกเลี่ยงคนโง่ทั้งหลายคบคนฉลาด พวกนี้ก็จะเป็น ปกตูจากภายนอกทีนี้จากภายในอ่ะก็ต้องพิจารณาเองบ่อยๆน้อมจิตตั้งอุปนิสัยเพื่อให้ปัญญานี้เกิดบ่อยๆการเจริญปัญญาจึงจะมีขึ้นได้เรียกว่าเป็นการพิจารณาปัญญาโดยรอบด้านโดยเฉพาะปัจจัยที่จะให้เกิดปัญญาโดยรอบด้าน
ปกตู
เพราะว่าเอาอันใดอันเดียวก็คงไม่พอสำหรับผู้ที่อินทรีย์อ่อนๆเนี่ยนะแต่ถ้าพวกอินทรีย์แก่กล้าแบบสมัยพุทธกาลนี่บอกว่าโยนิโสมนสิการมากๆแล้วปัญญามันเกิด นะไปโยนิโสไปคิดเรื่องกุศลอกุศลเรื่องธรรมะมีโทษไม่มีโทษธรรมะควรเสพไม่ควรเสพทำเลวทำประณีตทำดำทำขาวไปคิดเรื่องนี้มากๆนะแล้วจะมีธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สมัยนั้นเขาฟังแล้วเข้าใจเลย แต่ของเราไม่ใช่นะต้องต้องไปเรียนนะเรียนเรื่องขันธ์ธาตุอายตนะให้เยอะๆอย่างเงี้ยนะ